สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี พอคารวยที่รักทุกท่านครับ เอฟ ซี ฮานอยทุกท่านครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยครับแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคครับสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านเนาะทั้งฮานอยลาวพัฒนาและของรอบต่างๆนะครับ พบกันวันนี้เป็นในรอบของวันหยุดครับวันอาทิตย์ที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันหยุดของทุกๆคนเนาะ และวันทำงานของหลายๆคนอ้าวคนที่ไม่หยุดคนที่ทำงานก็ปังร่วมกันได้ครับในเวลาที่ออกรอบรอบออกรางวัลอ่ะแหมชอบพูดโตเลย อ้าวยังไงก็ตามแต่พอดีหวยมีเข้ามีหลุดนะครับก่อนจะพบแนวทางเรามาสรุปแนวทางของวันเสาร์ที่สี่ครับใครเฮงใครปังมั่งสี่น้อยเนาะสายเบิ้ลเป็นไงมั่งฮะสี่สี่มาครับ เฉพาะกิจครับบนมาสองศูนย์แปดล่างมาแปดสามพิเศษครับบนมาเก้าสามเจ็ดล่างมาหกสอง ฮานอยปกติครับบนมาแปดสามสองล่างมาห้าแปดนะครับ ปิดท้าย วี ไอ พี ครับบนมาเก้าสี่สี่ล่างมาหนึ่งห้า แม่สายเบิ้ลเนาะสุดท้ายจริงๆนะเจน้ำเจน้ำเจน้ำแห่งเมืองยโสธรเรา นะเมืองบั้งไฟล้านนะครับ บอกว่าแอด วี ไอ พี เบิ้ลไหมเอาเจ๊จัดเบิ้ลไปเลยป่ะ มาของแกจริงๆด้วยแม่นะครับอืม ก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เฮงที่ปังนะครับ สี่นอยในวันที่สี่ก็มารัวๆครับ แปดสาม สามเจ็ด สามสองและห้าแปดครับ ห้ามพลาด วันอาทิตย์ที่ห้าวันอาทิตย์ จะเบิ้ลไหมยังไงมาลุ้นกันห้ามพลาดครับมาดูแนวทางของวันอาทิตย์ที่ห้ากันครับจะเฮงจะปังมากแค่ไหนเนาะสี่หน่อยใครจะเป็นเศรษฐีคนใหม่มาลุ้นกันต่อนะครับเช่นเคย นะครับในวันหยุดจะให้ชุดนอกตารางไปด้วยเนาะอย่างเช่นรอบวันที่สี่เมื่อวานวันเสาร์ก็มาอยู่นะสองชุดเนาะ รู้สึกจะมาสองชุดอยู่ไหมนะครับสำหรับชุดนอกตารางก็ มาแปดห้ากับสองสามนะครับเอ้ยมาแปดห้ากับสามสองหรือสองสามนี่แหละเนาะ ใช่ไหมฮะอ่ามาแปดห้ากับสามสองนะครับ ห้าแปดกับสามสองมาเนาะรอบเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็น คืนกำไรให้กับ เอฟ ซี ที่อยู่ในช่อง YouTube พอพารวยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วจะให้แต่ในกลุ่ม วี ไอ พี ครับชุดนอกตารางนะครับก็เสาร์อาทิตย์ก็ให้รวมๆกันไปเลยเนาะอ้าวเช่นเคย เด่นเบิ้ลให้หนึ่งหนึ่งสามสามนะครับเมื่อวานนี้แหม ขาดลอยครับ <laughs> ให้สามสามมาสี่สี่เนาะเอาให้อีกอ่า เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็ปังปุริเย่อยู่นะรอบแรกให้เจ็ดสามมันมาในรอบที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจครับมามีปกติเนาะ เอา ในรอบวันอาทิตย์นี้ก็ห้ามพลาดครับตัวที่ชื่นชอบติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ ชุดนอกตารางให้หกหกห้าห้านะครับเบิ้ล จะมาไหมลุ้นกันนะครับใครจะเฮงจะปังใครจะฟาดเบิ้ลมาไหมชุดนอกตารางของวันอาทิตย์นะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะรวมกับ รวมๆกันนะมันจะออกปนๆกันนะครับ วนๆไม่ได้ปนๆขออภัยมันจะออกวนๆกันนะครับ อ้าวยังไงก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะครับหยิบจับได้ตามที่ชื่นชอบนะครับใช้ดุลพินิจในการใช้งานเนาะหวยมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ ขอให้เฮงให้ปังแล้วกันทุกรอบนะครับพบกันในช่วงออกรางวัลนะครับในวันอาทิตย์ที่ห้า เฮงๆปังๆรวยๆครับพี่น้องถูกหวยลงเงินทุกคนสวัสดีครับ